หมูเด้งถูกผีหลอก ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ผีหลอกหมูเด้ง ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย ชัยโย ครูบาช่วยหมูเด้ง ครูบาจับผีใส่บาตรแล้ว ครูบามีเมตตาธรรม ครูบาปล่อยผีออกจากบาตร ครูบาไม่เบียดเบียนใคร ผีรักครูบา ผีรักหมูเด้ง ครูบาช่วยหมูเด้ง ครูบาช่วยผี ครูบาหมูเด้งช่วยผู้ประสบภัย สาธุ สาธุ